สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับจิตวิทยา โดยเซตนี้จะว่าด้วยเรื่องราวของมูดหรืออารมณ์ เท่าที่สังเกตปัจจุบันเราต้องเจอกับปัญหาร้อยแปดอย่างที่ทราบกันดี แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่สังคมทั่วไปประสบ นั่นคือปัญหาทางจิตของเราแต่ละคนอาจจะมีมากบ้างน้อยบ้าง ตั้งแต่ระดับเบาจนถึงวิกฤต หัวข้อที่เคยแบ่งปันมีหลายแนว คงพอทราบแล้วว่าผมได้ลงเรื่องจิตวิทยา ซึ่งถ้าลงลึกแล้วจะหนักทีเดียว แต่จะยังคงหาโอกาสลงตามความเหมาะสมนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนี้จะเป็นการหยิบเอาอารมณ์หรือมูดแต่ละอย่างออกมาตีแผ่ให้รับทราบกัน เป็นข้อคิดที่เข้าใจง่ายๆจากนักจิตวิทยาที่ให้คำปรึกษาหารือด้านจิตวิทยา หรือที่เรียกว่า counseling ซึ่งจะประมวลให้รับทราบกัน เราจะมาเริ่มกันด้วยมูดที่ชื่อว่า Lonely Lonely ความเหงา คำจำกัดความ รู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีใครเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นพรรคพวกหรือเพื่อนฝูง รู้สึกแยกตัวออกจากคนอื่นๆ และจากชีวิตของตัวเองด้วย ไม่มีใครร่วมแบ่งปันกับวันเวลาของคุณ หรือแม้แต่วันสุดสัปดาห์ หรือแผนที่จะพบปะใครๆ แต่แม้คุณสามารถอยู่ในหมู่ท่ามกลางฝูงชนใหญ่ๆได้ก็จริง แต่คุณก็รู้สึกโดดเดี่ยวอยู่ดี สัญญาณและอาการ รู้สึกเศร้า สับสน วิจารณ์ตนเอง แยกตัวออกห่าง ช่างวิตก อันที่จริงความโดดเดี่ยวจะมีอยู่สองประเภทด้วยกัน นั่นคือทางสังคมและทางอารมณ์ วันต่างๆ และเมืองที่เราอยู่จะกลายเป็นเพียงข้อมูลพื้นฐานชั่วคราว แต่เรากลับไม่มีเวลาเลยที่จะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้อยู่รอบตัวเรา ความโดดเดี่ยวทางอารมณ์เกิดขึ้นเมื่อผู้คนรู้สึกว่าอยู่คนเดียวลำพังด้วยความกังวล ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้แม้อยู่ภายในครอบครัวหรือในกลุ่มสังคม ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อผู้คนรู้สึกทั้งความโดดเดี่ยวทางสังคมและความโดดเดี่ยวทางอารมณ์ ซึ่งนี่สามารถนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตได้ อาทิโรคความเครียดหรือโรคซึมเศร้าได้ หรืออย่างความเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญของชีวิตก็ยังสามารถก่อให้เกิดความรู้สึกของการถูกแบ่งแยก อย่างเช่นการมีลูก การต้องกลายเป็นผู้ดูแล หรือเกษียณจากงานเป็นต้น การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก หรือการที่ต้องยุติความสัมพันธ์กับใครสักคน ในขณะที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง ซึ่งบางทีมันไม่ใช่ความผิดของเราเลย และมันสามารถทำให้เกิดความรู้สึกจิตตกที่ต้องอยู่ในความครุ่นคิดและรู้สึกที่ค้างคาอยู่ในใจเรา มิตรสหายตลอดถึงครอบครัวอาจจะพยายามเข้ามาให้การสนับสนุนให้กำลังใจคุณ แต่เมื่อไหร่ที่พวกเขากลับไปจนเหลือตัวคุณเอง เมื่อนั้นแหละคุณก็ต้องตกอยู่ในวังวนของความลำพังอีกอยู่ดี การสนับสนุนและชี้แนะ นักจิตวิทยาให้คำแนะนำว่ามีสิ่งมากมายที่เราสามารถลงมือทำเพื่อช่วยตัวคุณให้ลดความรู้สึกเกี่ยวกับการอยู่แยกตัว ต้องไม่ลืมว่าพวกเราทั้งหลายล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายมนุษยชาติอันใหญ่โตกว้างขวาง เราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในโลกนี้เลยนะ แม้มันอาจจะเกิดความรู้สึกแบบนั้นก็ตามทีเถอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากคุณกำลังคาดหวังให้คนอื่นมาอุ้มคุณให้ออกมาจากความเหงาหงอยอยู่แล้วก็ คุณอาจต้องรอคอยเป็นเวลานานแสนนานก็ได้นะ จริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง คุณลองพยายามทำให้มากหน่อย นั่นคือหาเวลาพูดคุยสนทนากับคนอื่นบ้าง แม้กับคนแปลกหน้าที่เดินผ่าน ด้วยการพูดคุยหรือถามไถ่อะไรบางอย่าง ให้โอกาสผู้คนเข้ามาในชีวิตของคุณบ้าง เพื่อสร้างสัมพันธ์ ถ้าหากคุณต้องต่อสู้เพื่อออกสังคมแล้วแล้วก็จงก้าวออกมาจากมุมสบายหรือ comfort zone ของคุณเถอะ จากนั้นเข้ากลุ่ม หรือเริ่มต้นมีงานอดิเรกใหม่ๆ เพื่อจะได้กระตุ้นจิตใจของคุณ และชาร์จไฟให้ตัวเองลุกโชนใหม่อีกครั้ง ตอบรับคำเชิญของผู้เชื้อเชิญเข้ากลุ่ม จำไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีมนุษย์แม้เพียงหนึ่งคน ก็ย่อมมีโอกาสที่จะแสดงความเป็นมิตร ความเอื้อเฟื้อ และการสร้างสัมพันธ์ได้ และแม้มันอาจจะยากอยู่สักหน่อยที่จะเดินตามลำพัง แต่อย่าลืมว่าทุกๆย่างก้าวที่คุณเดินอาจเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพใหม่ๆ ครับ คลิปนี้ก็จบลงไปแล้ว สำหรับคลิปหน้าจะเป็นมูดอะไร โปรดติดตามต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ